ทีนี้พะเยา มีคดีความเดิมอยู่ก็คือกรณีที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่หกนำบัตรเลือกตั้งมากาลงคะแนนแล้วก็เตรียมหย่อนลงไปในหีบบัตรเลือกตั้งแต่ถูกจับได้แล้วก็มารับสารภาพกับตำรวจบอกว่าทำด้วยตัวเองซึ่งล่าสุดมันมีกระแสข่าวในสื่อสังคมออนไลน์บอกว่าผู้ก่อเหตุกลับคำให้การนะคะแต่ว่าเรื่องนี้นางปนัดดาจันโชติยานผู้อำนวยการกกต.จังหวัดพะเยาบอกว่ากกต.ยังไม่ได้รับรายงานมาจากพนักงานสอบสวนค่ะ
แต่จากการเคยประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ท่านก็จะได้ได้แจ้งว่าจะรีบเร่งดำเนินการนะคะแล้วก็จะรายงานให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งภายในสัปดาห์นี้ค่ะก็น่าจะประมาณไม่เกินกลางอาทิตย์นี้น่าจะได้รับเรื่องของการรายงานมาแล้วค่ะ
พะเยาไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เพราะว่าผู้สมัครสสทั้งสามเขตของพรรคประชาชนไปยื่นคำร้องต่อกกต.จังหวัดพะเยาเพื่อขอให้นับคะแนนใหม่ทุกเขตเลือกตั้งค่ะ
แต่เราถามว่าเราติดใจหรือเรามี
ตัวผมยืนยันบริสุทธิ์ใจเมื่อวานก็ไปบันทึก เขาเรียกอะไรนะบันทึกประจำวันอ่าครับบันทึกประจำวันบอกว่าเอาคนนั้นเนี่ยจริงๆผมเห็นข่าวเนาะเมื่อวานซืนกำลังไปเฝ้าสังเกตการหน่วยต่างๆปุ๊บมีคนเพื่อนเรานี่แหละก็ให้ตัวข้อมูลเข้ามาปุ๊บก็อ่ะงงเลยเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดในช่วงกลางวันเนี่ยครับก็ระหว่างทางที่ไปหน่วยต่างๆก็ถามถามมาเขาก็ประมาณนั้นเขาก็ไม่ไม่รู้ไม่ได้รู้อะไรมากมายตัวผู้กระทำผิดก็ยังไม่เห็นหน้าเลยเหมือนกัน ถามว่าถามว่าเกี่ยวข้องอะไรไหมก็ไม่เกี่ยวครับส่วนตัวก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวจริงๆ
ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนายภูวนาถรัศมีฤกษ์เศรษฐ์ผู้สมัครสสเขตหนึ่งของพรรคประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายเจษฎาเอี่ยมปุ่นรองเลขาธิการพรรคประชาชนไปยื่นขอคำชี้แจงที่ที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรีเนื่องจากพบว่าจำนวนบัตรดีบัตรเสียและบัตรไม่ประสงค์จะลงคะแนนที่ปรากฏอยู่บนกระดานตัวเลขมันไม่ตรงกับตัวเลขที่ประกาศอย่างไม่เป็นทางการซึ่งมีส่วนต่างกันมากกว่า เจ็ดพัน ใบจึงต้องการทราบข้อมูลต้องการคำชี้แจงค่ะ
บนบอร์ดกระดานด้านหลังผมเนี่ยตัวเลขมันไม่สัมพันธ์กันครับ โดยหลักคิดเนี่ยข้อของเอ่อบัตรดีบัตรเสียรวมกับ no vote เนี่ย รวมกันมันออกมาได้ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ว่าเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนตอนกลางคืนมีการเขียนตัวเลขนี้ ว่า แปดแปดแปดเก้าเจ็ด มันทำให้คิดได้ว่า ส่วนต่างที่เกินออกมา เจ็ดพัน กับ เก้าสิบเจ็ด คะแนนน่ะมันมาจากไหน
ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองกาญจนบุรียืนยันว่าการนับคะแนนรายงานผลคะแนนถูกต้องครบถ้วนแต่ว่ารองเลขาธิการพรรคประชาชนต้องการให้นับคะแนนใหม่ค่ะ